ผ้านวม ใช้ผ้ากระสอบด้านนอกด้านในขนอ่อนปิด ป้องกันลมหนาวและพายุทราย เบาบางกว่าใยฝ้ายทั่วไปพับเก็บได้ตลอดเวลา แม้ราคาจะสูงกว่าแต่เหมาะกับการเร่งเดินทัพ ท่านลองดูเสื้อคลุมรองเท้าและถุงเท้าเป็นผ้ากระสอบเข้ารูปเสริมด้วยลายผ้าผสมพิเศษเทียบกับผ้ากระสอบหนาแน่นทนทานกว่า สีเขียวอมน้ำตาลย้อมอย่างเข้มข้นออกเดินทางกลางป่าเขาไม่ดึงดูดสายตาคน และยังชุบสมุนไพรไล่แมลงนอกจากงูและแมลงยังป้องกันเชื้อราและโรคติดต่อ เพียงแค่กระบวนการนี้ต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนน้อยลงครึ่งวันก็ไม่ได้ ชุดหนังได้เอาไขมันออกแขวนกับตะขอเหล็กทองแดงได้สวมแยกได้ด้วยนุ่มเพียงพอไม่ระคายผิวหนังแข็งแรงพอป้องกันหินทรายและอาวุธได้ ช่วงเวลานี้ถ้าวิ่งตรวจสินค้าทั่วสารทิศคิดอย่างถี่ถ้วนเรื่องสินค้าของเถ้าแก่โจผ้านวมชุดหนังและนอแรดนี้เป็นมาตรฐานระดับเดียวกันเทียบกับจำนวนของเสื้อคลุมรองเท้าและถุงเท้าก็ไม่ธรรมดา ทั้งหมดเป็นรูปร่างบุรุษวัยกลางคนในใจข้าอดคิดไม่ได้ว่า แม้ข้าจะเรียกคุณชายว่าเถ้าแก่แต่ก็รู้ว่าท่านไม่ใช่พ่อค้า แต่เป็นคนในกองทัพ มาเตรียมยุทธปัจจัยให้แก่กองทัพโยโจ
มิน่านายหญิงใหญ่กู้ถึงเชื่อใจความรู้โดดเด่นความคิดรอบคอบ นั่งลงคุยกันเถอะ เชิญ
ยุทธปัจจัยนี้ราชสำนักรับซื้อมาตลอดข้าไม่ควรเปิดเผยเรื่องนี้แต่ก็ต้องคุยด้วยฐานะผู้ค้า ถ้าไม่อธิบายให้ละเอียดก็คือความสำเร็จที่ไม่บอกใครนับว่าเสียแรงเปล่า
เถ้าแก่หลิวพูดจาฉะฉานเปิดเผยชัดเจนตรงไปตรงมา
ในเมื่อได้รับคำพูดนี้จากเถ้าแก่โจข้าก็ขอพูดความจริงอีกสักนิด
เชิญพูดเถอะ
รายการสินค้าของเถ้าแก่โจตอนแรกที่ข้าเห็นข้ารู้สึกลังเลจริงๆรายการสินค้ามีเงื่อนไขเยอะมากแค่เสื้อผ้าก็ยาวไปแปดฉื่อแล้ว เงื่อนไขสูงเช่นนี้แล้วอยากได้ราคาถูกเวลาสั้นไม่ใช่แค่นี้ยังมีผู้ตรวจตรามาทุกวันแถมการจ่ายเงินแบ่งเป็นงวด ผู้ดูแลใหญ่ที่ค้าขายมาทั้งชีวิตยังบอกว่า ไม่เคยเจอลูกค้าที่ดูแลยากเช่นนี้ แต่เมื่อข้าได้รับคำแนะนำมา หลังเข้าใจจุดสำคัญแล้ว ก็รู้สึกเคารพในตัวเถ้าแก่โจมากๆ